มา มาเก็บฟืน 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 ไปเร็วๆ ไปเก็บฟืน ไปนึ่งข้าวให้กินเร็วๆ มา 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 มาลูกมา มา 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 เร็วๆ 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 โอ้ มาแล้วค่ะ มาแล้ว มาแล้ว สวัสดีค่ะหนูนา สวัสดีค่ะพี่แจม ฝึกเด็กๆ มาทางหลังสวนยางนะคะ เอา นอนนี่ก็ตื่นแล้ว เอา นอนนี่ก็ตื่น นอนนี่ก็ตื่น มา มา มาเล่นทางหลังบ้าน ฝึกมาทางหลังบ้านนะคะ นี่นมเปรี้ยวมาแล้ว หนูดีมาแล้ว นอนนี่มาแล้ว มา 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 มาหลังบ้านค่ะลูก เร็วๆ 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 ขอบคุณค่ะพี่แจมนภานะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ฝึกน้องๆ มาทางนี้นะคะ เพราะว่าตื่นแล้วก็ให้มาทางนี้เลย มา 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 ชิงชอง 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 บักเปรี้ยวตาดำเอ้ย เหยียบได้เป็นหมาจรละมึงอะ บักหมาเปรี้ยวเอ้ย อีแม่เหยียบตาย โอ้ นอนนี่ก็มา หนูนาสบายดีไหม สบายดีค่ะพี่แจม โอเคแล้ว ได้น้องกลับมาแล้ว คุณพี่บุญน้องสบายดีค่ะ ทักทายแอดแม็กกันนะคะ พาเด็กๆ มาหลังสวนยาง นอนนี่ บ่ต้องมาซุกหน้าแม่ นี่นอนนี่ อื้อหือ มันเขียวมัน อื้อหือ ขอบคุณทุกไลค์นะครับ หนูนอนนี่ค่ะ หนูนอนนี่นะคะ กินอาหารเม็ดนะคะ เมื่อวาน ดึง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  กินอาหารเม็ดก็เป็น อื้อหือ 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 มันเขียวมัน ไป ไปเล่นไป ไปเล่นหลังสวนยางเด้อลูกเด้อ นี่นมเปรี้ยวไปชิงช่องแล้ว ไปอึแล้ว ฝึกมาหลังสวนยางนะคะ ตื่นแล้วให้มาหลังสวนยาง ตื่นแล้วให้มาหลังบ้านนะคะ ฝึก ตื่นนอนกันแล้วมาหลังบ้านจ้า นี่นะ นอนรอแม่อยู่บนบ้านนะคะ เปรี้ยวนอนนี่เข้ากันได้ก็ดีใจ ใช่ค่ะ เข้ากันได้แล้วค่ะพี่นะคะ พี่กัน พี่บุญน้องนะคะ เด็กๆ เข้ากันเป็นเพื่อนกันแล้ว อ้าว มีน้องหมาอีกตัว กี่ตัวหนูนา พี่แจม นอนนี่เป็นหมาดีเดย์ค่ะ เป็นหมาสวนยางนะคะ ชื่อนอนนี่นะคะ เป็นแม่ของปะเปานะ เป็นหมาเป็นเพื่อนกันกับไอ้จอนฟอนนะคะ หมามุกตาพาเพลินนะคะ ส่วนอันน้องขาวนี่หนีตามนมเปรี้ยวมาจากกุดเรือคำนะคะ นี่ เอามาจากกุดเรือคำ เป็นหมาขาดความอบอุ่น อยากมีบ้านเนาะ นะ เป็นหมารักอิสระ แต่ก็อยากได้รับความอบอุ่นนะคะ หนูนาก็เลยเอามาเป็นเพื่อนนมเปรี้ยวนะคะ ชื่อน้องขาว ชื่อน้องขาวหรือหนูดีนะคะ นี่เป็นหมาตัวเมียทำหมันแล้วค่ะ ตัวเล็กๆ นะคะ คล่องตัวมาก นางก็มีเสน่ห์ในตัวของนางนะคะ มีความน่ารักในตัวของนางนั่นแหละ ตอนนี้นางไม่นอนใต้ถุนบ้านนะคะ ไม่ว่ากลางวันและกลางคืนนางจะนอนบนบ้านอย่างเดียว คุณหนู คุณหนูขาว นอนนี่เป็นเพื่อนกันแล้วจ้า จุ๊บจุ๊บ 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 ไป ไปเล่นด้วยกันลูกไป หนูเปรี้ยวไปแล้ว นอนนี่ก็อยู่สวนยางนี่นะคะ บ้านดีเดย์ บ้านดีเดย์เก่าเนาะ บ้านที่เช่าในสวนยางนี้นะคะ อันนี้บ้านเจ้าของสวนยางนะคะ เพิ่นมีสองหลังก็เลยแบ่งให้ดีเดย์เช่าหลังหนึ่งนะคะ ก็เป็นเพื่อนนมเปรี้ยวไปเรียบร้อย ก่อนหน้านั้นนมเปรี้ยวกลัวมากเพราะว่านางกัดเก่งนะคะ นางเป็นจ่าฝูง <laughs> นางเป็นจ่าฝูงกัดเก่งจ้า ตอนนี้เข้ากันเรียบร้อยแล้ว เข้ากันได้แล้วนะคะ ระหว่างนอนนี่ หนูดี หรือเจ้าขาวนะคะ แล้วก็นมเปรี้ยวค่ะ นี่ฝึกมาให้เล่นทางสวนยางนะคะ มาเล่นที่นี่ฝึกไปเคี่ยวมาเยี่ยวมาอึนะคะ มาฉี่ นี่นะบ้านนอนนี่ก็สองหลังนี้นะคะ อยู่ในสวนยางนะคะ น้องก็เป็นพี่น้องกับแม่สีแสบเนาะแต่ว่าแม่สีแสบไปอยู่บ้านนาลุงนะคะ นอนนี่ก็อยู่กับดีเด ดีเดย้ายไปน้องก็อยู่คนเดียวนะคะ อยู่ตัวเดียว ก็อาจจะมีแม่เก่าแม่เก่าตั้งแต่เกิดและเกิดเอาข้าวมาให้กินที่นี่บ้างเนาะ นี่นะคะ แต่ว่าส่วนมากเขาไม่ค่อยได้อยู่บ้านหลังนี้นะคะ เขาจะอยู่บ้านดีเดย์แล้วก็ขึ้นไปอยู่รีสอร์ท ขึ้นไปอยู่ที่รีสอร์ทนะคะ ก็โอเคนะคะหนูนาก็ดูแลไว้ให้นะคะ ให้ข้าวปลาอาหารร่วมกันกับ เสียท่านนะคะ เจ้าของสวนยางแล้วก็ป้านะคะ ป้าพี่สาวของเสียทานที่เอาข้าวมาให้กินเนาะใครอยู่ก็ป้อนนะคะ ใครอยู่ก็เอาให้กินทักทายทุกท่านค่ะทำที่ให้ตรงระเบียง ทำประตูให้แน่นหนาหนูนาจะได้มีที่นอน <laughs> พาเขามาทุกเช้าทุกเย็นเวลาไปทำงานที่นาเอาขึ้นบ้าน ปิดประตู ขอบคุณค่ะแม่กัน หนูนาพักที่นี่ขายอะไรพี่แจมถาม หนูนายังไม่ได้ขายเนาะค่ะเนาะให้เพื่อนขายเพื่อนบอกว่ารอเลิกรอเลิกดีเดือน8นะคะ <laughs> เพื่อนจะมาขายข้าวมันไก่ก็มาขายก๋วยจั๊บนะคะ <laughs> ข้าวมันไก่ก๋วยจั๊บค่ะ แต่หนูนาก็เอาน้ำมาทำนะคะ เอาน้ำมาทำเพราะมีวัตถุดิบอยู่เนาะ เอาทำน้ำมาทำกินเพราะน้องแอลไม่อยู่แล้ว <laughs> เอาน้ำมาทำกินกันนะคะ หิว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 น้ำเย็นๆนะคะ หิวกาแฟหิวน้ำปั่นเนาะ หิวน้ำชงนะคะ ก็เลยมาทำกินนะคะ ใครมาหาก็ชงให้กินค่ะ ส่วนน้ำยังไม่ได้ขายนะคะ <laughs> โอ้ยขอบคุณค่ะพี่แจ่มที่แวะเข้ามาเยี่ยมน้องๆนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ กดไลค์นี่เด้อค่ะเด้อพี่น้องอยู่เบื้องหนูหน้าแล้วก็กดไลค์ด้วยจ้า จะเปิดการมองเห็นเนาะบ่ทันเด้อค่ะ เดือนนี้บ่ได้ตังค์นะคะ เดือนหน้าลุ้นกันไหมจ้า